เอาทั้งมือลุยทั้งซ้อนแล้วพี่น้องไม่ว่ากันเด้อ
มันจังไดรสชาติพี่น้อง
<laughs> ถึงนวดใจกันว่า
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบ มาบรรยากาศอยู่แก่งกระจานนะพี่น้องเด้อ บ่แม่นบรรยากาศทุ่งนาหรอบ่แม่นบรรยากาศอยู่สวนบักนาว มื้อนี้มีแขกพิเศษมาครับผม
สวัสดีครับฮองปงครับผมกะน่าจะคุ้นเคยกันนะครับเนาะ
ครับฮองปงก็เคยมาเข้าช่องผมแล้วเนาะครับได้
ครับผมกะ
คลิปหนึ่งสองคลิปอยู่เนาะ
เคยกินน้ำกันอยู่
ครับ
ดีใจพี่น้องเนี่ยมาเล่นมาพอกับไปอีนะครับ
มาเที่ยว
โลกมันกลมพี่น้องเอ้ย
มาเจอเพิ่นพอดี <laughs> ต่างคนต่างจัดมาถ่ายคลิปเนาะ
ได้ยังมา ว่ามัน
ได้
ซอยจุบ่
คล้ายๆเนาะ อันนี้บ่แม่นซอยจุเด้อพี่น้องเป็นทูน่าครับ
โอ้
มีพี่น้องเพิ่นขอมาเป็นแซลมอนนะครับ
อ๋อครับ
ผมว่าสิจัดแซลมอนได้พี่น้องได้อย่าว่ากันเนี่ยพอไปเจอทูน่าแล้ว คิดอยากจุพอเห็นทูน่าว่ามันคล้ายๆก็เลยเอาทูน่ามาแทนจุ
ผมจะได้คิดเป็นจุซะไป
เห็นไหม
เอา
เอามาแบบนี้
จวดพี่น้อง
นี่ครับ
โอลาดมาครับนะ
เอาเป็นน้ำส้มตำนะครับ
ครับ
มีคลิปหนึ่งผมใส่น้ำส้มตำมันสิน้ำตำบักฮุงราด แล้วมันมีถั่วเนาะถั่วฝักยาวเพิ่นก็เอ้าบ่แม่นน้ำตำถั่วบ่เพิ่นว่า
เออ
เป็นน้ำส้มตำนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตราดก่อน
พี่น้อง
เบิ่งโอ้ เป็นน้ำส้มตำราดกับทูน่าเด้อพี่น้อง
สูตรเพิ่นเองนี่พี่น้องเด้อ
โอ้นี่สูตรนี่จิตจาดเลยโอ้
เพิ่นเองโอ้เป็นตาแซ่บเลยนะ
ทูน่ามาสดๆ
พี่น้องบรรยากาศทั้งหลังกับมี
โอ้
เจ้าได้พุ่นน่ะเบิ่งข้างหลังนะพี่น้องเด้อ
มาเที่ยวแก่งกระจานพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องในเมืองน้ำนะ
เอา
ลุยเลย
กดเลยจุดเลยเนาะ
อ๋อแต่ อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตแกะข้าวก่อน แกะข้าวเรากินยังกระแสบทูน่านี่ก็คันแม่นแกะข้าวกระแสบ
<laughs>
ลองเมืองได้ฮ่องกง
ผมจะได้กินข้าวเดียวเวิร์ดเลยเนี่ย
ครับก็คือเก่าก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้งเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะฮะถ้าเข้ามารับชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีแอบแสบแล้วครับช่อง
ฮ่องปงครับผม
ฮ่องปง Channel เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากแฟนคลับทั้งไอ้เนาะ
ครับ
ไปกดติดตามน้ำเนี่ยครับ
ครับครับเพื่อครับเป็นกำลังใจเนาะ
ใจกันนะครับ
ขออนุญาตพี่น้อง
<laughs> ผักกาดนี่พี่น้องเด้อผักคะน้าว่าก็ผักถั่ว
คะน้า คะน้าถั่วฝักยาวแล้วก็ บักเขือม่วงเนาะ
บักเขือม่วง
ครับอ่ะ
ว่าสิเข้าพรรษาว่าสิเข้าพรรษาได้เลยเอาหยังออกเข้าไหมเนาะ
ครับต้อนรับฮ่องกงนะพี่น้องเนาะ เออ มีพี่น้องเพิ่นว่า แก้คาวแล้วยิ้มให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า
<laughs>
ยิ้มบ่ได้จักเทื่อ
ยิ้มบ่ได้พี่น้อง เอาอีจัดการเลยครับ
ลุยเลย
สดเลยเนาะ ลองสดคำมือ
เอาผม
โอ้
ลองส้อมเบิ่งนี่เด้อพี่น้อง บ่ถนัดเนาะ เอานี่ดีกว่า
มือเลยล่ะเจ้า
เนาะ โอ้
ผมก็สิคือกันอยู่
พี่น้อง
ลองกันพี่น้อง
โอ้ย นี่มึง ชิ้นทูน่า คือผมว่าคำใหญ่ๆ มันสิเต็มปากเต็มคำ
แซ่บของแท้เลยบัด โอ้ เจ้าของช่องเพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บเลยพี่น้อง
หวาน
หวานเนาะ บ่ได้กินจักเทื่อของมันแหละ ลุยเลย
โรย โรยเม็ดสะตอนนั่นเลยพี่น้อง
แบบเดียวกันนะพี่น้องกับซอยจุ๊ ซดเอานำกันละ
แต่มันสิหวานคนละแบบเนาะ คือแนมบ่เห็นตอนแซลมอน ไอ้ตอนทูน่า <laughs> คือมีแต่พริกอยู่เนาะ
แม่นอยู่
โอ้ โหดเนาะเจ้าเนาะ บ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ดครับ
มักคือกันเนาะ
แต่ว่าทูน่าเนี่ย ราคาสิแพงกว่าแซลมอนนะ ราคาแพงกว่านะ
ครับ
แต่ก็แซ่บคือกันพี่น้อง แซ่บคนละอย่าง
มันจะหวานออกคนละแบบเนาะ
หวานคนละอย่าง
โอ้ เห็นมันสด มันจะแซ่บเมื่อกี้
เอาทั้งมือลุยทั้งซ้อนแล้วพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ
มันจังได้รสชาติพี่น้อง
<laughs> ถึงนวดใส่กันบ่ <laughs> ได้บรรยากาศแฮง ข้างหลังกับนั่นน่ะ เพิ่นปั่น อันนี้ก็นั่งเรือพี่น้อง
มันก็ล่องแก่งมาแบบนี้ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปล่องแก่งกันล่ะพี่น้อง เจ้ากินไหม
ยังนำมาอยู่เว้ย
โอ้ หวานเนาะ
หวานดีครับ โอ้ เจ้ามาลองอยู่หน่อยเนาะ
หวาน
เอาทางของเพิ่นเลยพี่น้อง
เนื้อฉ่ำๆ เลย
เผ็ดดีขนาด
บ่คาวเนาะ
นี่คาวเดียวเบิดละ แซ่บอีหลีเนาะ อากาศตรงนี้ก็ดีอีกแบบอย่างเนาะ คนละแบบกับบ้านเฮาเนี่ย มันอากาศมันชุ่มชื้นผมว่าเนาะ
มันมี ตอนนี้มีลมมามันก็เย็นเนาะ
เย็นดีดี
แต่น้ำนี่บ่ยังเย็นเลยพี่น้อง มันเป็นน้ำมาจากลงมาจากเขาเนี่ยเนาะ
น้ำไอ้
น้ำมันก็สิเย็น
น้ำแก่ง
เนื้อยังสดอยู่เนาะ
เนี่ยสดๆเลย เนื้อเพิ่นว่า
บ่เนื้อทูน่า
มองเป็นซอยจุ๊บ่ได้มาหลายคน
คล้ายบ่พี่น้อง คล้ายเนื้อสันเนาะ
มันเนื้อสันแบบเนาะ แบบ
มันแดงแบบคือเนื้อสันเลย แต่เป็นทูน่าเลยพี่น้อง
มาไกลมาลงทะเลดิ
เอาทะเลมาล่องแก่ง โอ้ สุดยอด บ่ผิดหวังเลย
ตอนเพิ่น เดี๋ยวเนาะ ตอนว่า
เออ มันฉ่ำเข้าเนื้อด้วยเนาะ น้ำราดไหมครับ
มันอ่อน หย่ำง่าย มันล่องแก่ง เสียนมากินน้ำอยู่เลยเนี่ย
ข้างหลังเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งข้างหลัง เพิ่นกำลังล่องแก่งผ่าน
มาเด้อครับเด้อ
เนี่ยพี่น้องเอาบรรยากาศล่องแก่งมาฝากนะครับ
เผ็ดขนาดเลย
เผ็ดอยู่เนาะ
เผ็ดดีอยู่
เออ เนื้อมันสิละมุนกว่าแซลมอนบ่
ผมก็ว่าอยู่
แม่นบ่เนาะ
มันละมุนกว่า ละมุนกว่า
มันสิละเอียดกว่าเนาะ เวลาเฮาเคี่ยวลงไปเนี่ย
แต่ว่าสิออกบ่มันปานใด ถ้าแซลมอนนี่มันกว่า ต้องแบบอีกแบบหนึ่งอะ
ครับ
มันซอยแต่ตอนหน้าหนาเลยพี่น้อง ตอนบางไงนี่วะ พุ่นน่ะ เอิดพุ่นน่ะ ของแท้อีหลีเว้ย คักขนาดไว้เนี่ย
เต็มปากเต็มคำเลย
เห็นมันจะแซ่บแซ่บ
ใช่พี่น้องครับมารับชมนะครับ แต่พอท่านได้ผ่านไปเจอช่องฮ่องกงเนาะ ฝากเข้าไปเมืองได้พี่น้องเพิ่นกินแซ่บกว่าผมอีก เพิ่นอีก แต่ส่วนใหญ่เจ้าสิจัด ทะเลหลายเนาะ
อันทะเลผมว่า
เป็นกุ้งปลาหมึกพวกแซลมอนพวกนี้เนาะ เพิ่นกินแซ่บเลยพี่น้อง
มันสายโหดพี่น้อง ไอ้อีนี่สายโหด
ถ้า ทางทะเลเนาะก็มีคลิปเจ้าแซลมอนเป็นตัวนำเนาะ
โน่นแหละไม่โน่นแรกๆก่อนครับ
บ่มีพี่น้องเพิ่นขอผมว่าจัดแซลมอนเป็นตัวเลยนะ สิจัดอยู่ได้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเพิ่นได้จัดกะเขาไปเมืองคลิปของพิมพ์ว่าฮ่องกงแซลมอนเป็นตัวกันเลยเนาะ
เออแม่นครับ
เพิ่นจัดเป็นตัวตัวแบบใหญ่เลยพี่น้อง
ไปโดนแหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะมากินด้วยกันมันแซ่บเด้อแซลมอนนะแต่ว่ามันหั่นบ่หั่นง่ายๆเด้ มันต้องเอาเลาะกระดูกพร้อมเด้ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ มันว่าหั่นออกมาเนี่ยบางคนหั่นออกมามันสิคาวนะเขาว่านะ
บ่ทันเคย จัดเป็นตัวผม
มีแต่หาเขาหั่นมาให้
แม่นครับ ของผมก็สิจัดอย่างแซลมอนก็สิจัดแบบนี้ก็มี หากบ่ทันเคยแบบเป็นตัวอยู่
ตอนเลาะเนื้อมันน่ะ มันจะมีกระดูกไอ้มีก้าง มันต้องเลาะก้างไปนำ
สะใจเนาะตอนเนี่ย
สะใจ
หนาพี่น้อง
ตึกไปเนาะ
ตึกหนานำเลย
เป็นเส้นตัวนั้น
<laughs>
ครับ บาดนะ มันไงนึงเบิดเลย สดเลย ยังเนาะ
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นบ่ โอ้ย สุดยอดเลยว่ะ เอาไอ้ ตอนสองตอนน่ะ โอ้ ตอนหน่อยก็เลยผม <laughs>
นัวหลาย เว้าบ่ออกเลยผม
นัว
เหลือสองตอนหนึ่ง เอาไว้บ่
เอาเลย
ไม่กินหมด
กินหมดเลยก็ได้ เอา
บ่ ว่าจะแกล้มตัว
เอาแกล้มเลย แกล้มตอนนี้เลย
<laughs>
เอา
เอาคนละตอน
คนละตอนแล้ว
ว่าจะไว้เป็นพิธีให้พี่น้องถามมันก็ซื้อดอก <laughs> งั้นละตอนกันพี่น้อง
คักบ่เนี่ย สุดยอดเลยครับเนี่ย โอ้ แซ่บของแท้พี่น้องเนาะ
นัวเลย
ไปเอามากินเลย น้ำตำ น้ำส้มตำบ่
ครับ
แบบคล้ายๆ ส้มตำ เข้าท่าเลย
เป็นน้ำปรุงเครื่องส้มตำเนี่ย เป็นเครื่อง
เขาบ่ต้องไปตำแบบไอ้ซีฟู้ดเนาะ สูตรเฮา แม่นครับ พี่น้อง สูตรเฮา ตำมือ
อันนี้เป็นน้ำส้มตำแบบปูปลาร้า แต่หากบ่ได้ใส่ปู ครับ เป็นตำปลาร้า
ตำปลาร้า
เอามาราด โอ้ ราดปลาร้า ราดทะเล <laughs> เอาครับ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
เอาส่ำนี้ละ
กะมื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บทูน่าราดน้ำส้มตำนะครับ เป็นน้ำส้มตำปลาร้า เดี๋ยวมากินกับฮ่องปงแชนแนลนะครับ กะคือเก่านะพี่น้องเนาะ กะขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ อย่างเมนูนี้เนี่ย พี่น้องคอมเมนต์มาเสนอเมนูอาหารเป็นแซลมอนครับ แต่ผมบ่ได้จัดแซลมอน
เอาไปใส่จุ
จัดทูน่า
ทูน่า
ครับ กะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติครับ ที่ได้ฮ่องปงเพิ่นมา ได้มากินทูน่านำเนาะ
ครับผม
กะมีหยังสิฝากพี่น้องบ่
ขอบคุณไอ้ยีนำนะครับ ที่จัดไอ้ทูน่า
ครับ
กินพี่น้อง แบบซอยจุเลยเนื้อพี่น้อง แซ่บของแท้นะครับเด้อ
คำใหญ่ๆ เนาะ
ก็ขอบคุณพี่น้องทุกไลค์ทุกแชร์เนาะ กะแฟนคลับทางไอ้แอบแซ่บเนาะ ก็ไปติดตามนำแน่ ช่องฮ่องปงแชนแนล ทางยูทูบ แล้วก็แฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ เอา กะบ่มีหยังหลายพี่อ้าย
ครับ
แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
มื้อนี้เอาบรรยากาศเขาล่องแก่งผ่านนะครับ มาฝากพี่น้องนำ
ครับ
ครับ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ